สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน คลิปนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในปีระกา ตามนายตามลักษณะของวันที่เกิด แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดคำทำนายในคลิปใหม่ๆ จากช่อง เรื่องราว Channel และลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดในปีระกา คนที่เกิดในปีนี้ เป็นคนที่หัวอนุรักษ์นิยม ตรงไปตรงมา ไม่อ้อมค้อม ปิดบังชอบสังคม ต้องการการใส่ใจจากผู้อื่น เป็นเจ้าภาพที่ดี และชอบ entertain ผู้อื่นอยู่เสมอ ชอบตกเป็นเป้าสายตาของการเยินยอ และบางครั้งอาจจะแต่งตัวฟู่ฟ้า เพื่อเรียกความสนใจ คนที่เกิดในปีระกา มักจะแต่งตัวสวยงามอยู่เสมอ เพราะเป็นคนที่ห่วงภาพลักษณ์ของตัวเองมาก ถึงจะติดหัวโบราณ แต่คนที่เกิดในปีนี้ ก็เต็มที่กับการจ่ายเงินเรื่องเสื้อผ้า และมักใช้เวลาหมุนตัวอยู่หน้ากระจกทีละนานๆ คนที่เกิดในปีนี้เป็นผู้สังเกตการที่แม่นยำ และมีสัมผัสที่6ดังนั้น อย่าคิดว่าจะหลอกคนที่เกิดปีไก่ได้ง่ายๆ เพราะชาวปีไก่ มีพื้นฐานจิตใจที่ค่อนข้างระมัดระวัง ด้วยพรสวรรค์ในด้านการรับรู้นี้ทำให้คนที่เกิดในปีระกา สามารถแก้ปัญหาได้เก่ง เหมาะกับอาชีพแพทย์ นักสืบ นักจิตวิทยา และพยาบาล คนเกิดปีนี้มักจะอยู่เฉยไม่เป็น นอกจากนั้น ทักษะที่มีในหลายๆด้าน ยังทำให้ประสบความสำเร็จได้มากมายอีกด้วย อย่างไรก็ตาม แม้จะเป็นนักปฏิบัติผู้มากความสามารถ แต่ชาวปีระกา ก็เป็นนักฝันด้วยเช่นกัน และความช่างฝันนี้เอง ที่มักทำให้คนที่เกิดในปีระกานั้นทำให้คนรักผิดหวังเสมอ เนื่องจากความเป็นจริง ไม่เหมือนกับความฝันที่สวยงาม ที่คนปีระกาวาดไว้ให้ แม้ว่าจริงๆแล้ว คนเกิดปีระกาจะเชื่อมั่นอย่างจริงใจว่า ความฝันเหล่านั้น น่าจะเป็นจริงขึ้นมา คนเกิดปีละกานั้นเป็นคนที่ซื่อสัตย์ จะเป็นเพื่อนที่แสนดี ทุ่มเทเมื่อคนเกิดปีละกาตกอยู่ในว่วงรัก จึงพร้อมจะมอบกายถวายชีวิต ทำทุกอย่างตามใจคนรัก ท่านผู้เกิดในปีนี้ ท่านว่ามักอาภัพที่อยู่ จะพลัดพรากจากญาติพี่น้องตั้งแต่วัยเด็ก เกิดที่นี่ มักไปตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน หรือไปได้ดีที่อื่น มีอำนาจวาสนาเป็นใหญ่ นำเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล เป็นชายท่านเก่าว่าเจ้าชู้มาก มักหลงไหลหมกมุ่นในกามารมณ์ หากเป็นหญิง ท่านว่าจะเป็นกุลสตรี เป็นแม่ศรีเรือน มีวาสนา จะมีคู่ครองที่ดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานอันทรงเกียรติ ทำนายโชคชะตาของคนที่เกิดในปีระกา ตามลักษณะของวันที่เกิด มีดังต่อไปนี้ คนที่เกิดปีระกา ในวันอาทิตย์ ตำราได้กล่าวไว้ว่า จะมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติเงินทอง ชะตานี้ดีนัก เกิดมาในตระกูลร่ำรวย เหมือนคาบช้อนทองมาเกิด จะมีแต่ความสุข มีคนคอยรับใช้ใกล้ชิด ชีวิตการทำงาน จะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นผู้นำคน ชีวิตบั้นปลาย จะรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สมบัติมหาศาล คนที่เกิดปีระกาในวันจันทร์ ตำราเก่าไว้ว่า จะต้องลำบากทำมาหากิน ชะตาชีวิตส่วนใหญ่ มักจะเกิดในตระกูลยากจน หาเช้ากินค่ำ ชีวิตวัยทำงาน ยังต้องลำบากอีกเช่นเดิม ทรัพย์สินเงินทองมักมีน้อย ไม่ค่อยจะพอใช้ ชะตานี้จะได้คู่ครองที่ดี แม้จะไม่มีทรัพย์สิน แต่ก็มีความสุขใจ ชีวิตในบั้นปลายลำบากบ้าง สุขบ้าง ตามอัตภาพ คนที่เกิดในปีระกาในวันอังคาร ตำราได้กล่าวไว้ว่า จะสมบูรณ์พูนพร้อม ชะตาชีวิตจะมีกินมีใช้ ไม่ขาดตกบกพร่อง ความเป็นอยู่จะสุขสบายไร้กังวล มีทรัพย์สมบัติไว้ใช้สอยมากพอประมาณ ชีวิตการทำงานจะได้ทรัพย์ไว้ใช้จ่ายได้เรื่อยๆ ไม่ค่อยจะอดอยากเลย ชะตานี้ถือว่าดียิ่งนัก ไม่ต้องลำบากกาย ลำบากใจ มีคนคอยรับใช้ใกล้ชิด ชะตานี้มีแต่ความสุขสบาย พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ ข้าทาสคนรับใช้ ดวงชะตาถือว่าดียิ่งนัก คนที่เกิดปีระกาในวันพุธ ตำราได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตจะมีความสุข จะได้รับมรดกมหาศาล จากญาติพี่น้อง ชะตาชีวิตจะมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินเงินทอง และข้าทาสบริวาร ชีวิตการทำงานจะรุ่งเรืองก้าวหน้ากว่าคนอื่นๆ เจ้าของชะตานี้ จะบริบูรณ์ด้วยฐานะอันมั่นคง มีอำนาจวาสนาดียิ่งนัก ชีวิตจะสุขสบายไปจนหมดอายุไข คนที่เกิดในปีระกาในวันพฤหัสบดี ตำราได้กล่าวเอาไว้ว่า จะได้ทรัพย์สินเงินทอง เพราะสติปัญญาของตัวเอง ชะตาชีวิตเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ และมีสติปัญญาดี ชีวิตวัยทำงาน จะเจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์สมบัติ จากความสามารถของตัวเองเป็นหลัก ชีวิตในบั้นปลายจะอยู่เย็นเป็นสุข ลูกเต็มบ้าน หลานเต็มเมือง คนที่เกิดในปีระกาในวันศุกร์ ตำราได้กล่าวเอาไว้ว่า ต้องย้ายที่อยู่เปลี่ยนงานบ่อยๆ ชะตาชีวิตมักไม่ค่อยแน่นอน อยู่มักไม่เป็นที่ จะต้องโยกย้ายที่ทำงานบ่อยครั้ง ชีวิตวัยทำงาน สร้างตัว จะรุ่มรุ่มดอมดอมเปลี่ยนงานไปเรื่อย ทรัพย์สมบัติเงินทอง พอมีประมาณหนึ่ง อาชีพที่เหมาะสมกับเจ้าของชะตานี้ก็คือ ค้าขาย ธุรกิจส่วนตัว ทำสวนทำไร่ จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เร็ว คนที่เกิดในปีระกาในวันเสาร์ ตำราได้กล่าวเอาไว้ว่า จะมีกินมีใช้ไปตลอดชาติ ดวงชะตานี้เป็นคนที่มีบุญวาสนา มิต้องอดอยากในการทำมาหาเลี้ยงชีพ จะมีทรัพย์สมบัติไว้ใช้สอย ไม่ต้องฝืดเคือง ชีวิตการทำงาน จะได้เก็บเกี่ยวรายได้มากมาย เช่นเก็บค่าเช่า ขายผลไม้ ชีวิตจะสุขสบายไปตลอดชาติ ดวงชะตานี้ถือว่าดียิ่งนัก ก็จบแล้วสำหรับคำพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดในปีระกา ซึ่งทำนายตามลักษณะของวันที่เกิด หากใครฟังจนจบคลิปแล้ว รู้สึกว่าดวงชะตาของตัวเองนั้นไม่ดีเลย ก็อย่าเพิ่งน้อยใจ หรือว่าเก็บเอาไปคิดมาก เพราะคนที่เกิดวันเดียวหรือปีเดียวกัน จะให้มีดวงชะตาวาสนาที่เหมือนกันทุกประการ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะยังมีปัจจัยอื่นที่แตกต่างกันออกไป แต่ส่วนมาก คนที่เกิดในวันเดียวหรือปีเดียวกัน ส่วนใหญ่จะมีนิสัยที่คล้ายๆกัน และสุดท้ายนี้ หากใครที่อยากเปิดรับพลังงานดีๆ ก็ขอให้พิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาลงไป เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตา เปิดรับสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต เพราะการที่เราคิดดีทำดี ก็ย่อมได้รับแต่สิ่งดีๆ เชื่ออย่าลบหลู่ ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ